สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอทรายมูล ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอทรายมูล และพื้นที่ กศน.ตำบลทั้งห้าแห่ง งานการศึกษาต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน กศน.อำเภอทรายมูล ติดตามการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มที่จบตามหลักสูตร การนำไปใช้ การต่อยอดเป็นอาชีพ และสำรวจความต้องการรับบริการด้านอาชีพ และด้านอื่น ๆ จากประชาชนในพื้นที่ทั้งห้าตำบล งานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน กศน.อำเภอทรายมูล ให้บริการส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทรายมูล วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน กศน.อำเภอทรายมูล จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลทรายมูล งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยนางสุดใจ วราศิลป์ และนายอดิศักดิ์ มีคุณ เข้าร่วมโครงการ อบรมปฏิบัติการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งการเลื่อนวิทยฐานะ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับ กศน.จังหวัดยโสธร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่แผนงาน และเจ้าหน้าที่ประกัน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม เจ พี เอมเมอรัลด์ จังหวัดยโสธร ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วย กศน.อำเภอกุดชุม และ กศน.อำเภอป่าติ้ว จัดทำโครงการจัดทำคู่มือพัฒนาระบบการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ กศน.อำเภอทรายมูล วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การเงินและพัสดุ เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการจัดซื้อจัดจ้างบุคลากร และการบริหารพัสดุภาครัฐ ณ โรงแรม เดอะกรีนปาร์คแกรนด์ ยโสธร ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นางมาลี พิญญศักดิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทรายมูล พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมถวายสักการะ เนื่องในวันธีรราชเจ้า และบำเพ็ญประโยชน์ ณ กศน.อำเภอทรายมูล กศน.อำเภอทรายมูล ขอจบการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ